เราจะฝึก ตนเองอย่างไรให้มีไหวพริบปฏิภาณดีถึงที่สุดครับ การฝึกตัวเองให้มีปฏิภาณเนี่ยก็ คือการ ไม่กลัวปัญหา ไม่กลัวที่จะออกไอเดีย คือคนส่วนใหญ่นะ ถูกเทรนมาให้กลัวความผิด กลัวความพลาด เดี๋ยวจะโดนเยาะเยาะเย้ยถากถางบ้าง เดี๋ยวจะโดนดุโดนว่าบ้างเนี่ยแล้วคือผู้ใหญ่เนี่ยนะ มักจะลืมความจริงข้อนี้เลี้ยงลูกกันมาแบบนี้แหละ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาเนี่ย ลูกผิดนิดผิดหน่อยอะไรเนี่ยดุด่าว่ากล่าว แล้วก็ไม่ให้คำแนะนำคือดุเฉยๆด่าเฉยๆแล้วไม่ให้คำแนะนำไอ้ไอ้อาการแบบนี้เนี่ยมันจะฝังจิตฝังใจของมนุษย์นะให้โตขึ้นมาด้วยความกลัวผิด ความกลัวพลาด ไม่อยากโดน ดุด่าว่ากล่าว ไม่อยากโดนเพื่อนเยาะเย้ยล้อเลียนนะหรือว่าไปเอาไปประจานหัวเราะเยาะกันอะไรแบบนี้ ถ้าหากว่าเราเข้าใจปมของมนุษย์นะว่ากลัวผิดกลัวพลาด เพราะว่า ไม่อยากให้ใครดุด่าว่ากล่าวหรือว่ามาล้อเลียนเนี่ยเราก็แก้ด้วยการที่เอ่อเราตะลุยเลย คือกล้าที่จะผิด กล้าที่จะคิด กล้าที่จะ ออกไอเดียนะในสังคมออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยมีเยอะแยะที่ คน อย่างสมมติว่าเราเราจบ วิศวะมาเนี่ยก็มีคนมีปัญหาไอ้ ที่ไปถามใน เรื่องเกี่ยวกับวิศวะ หรือว่าเราจบหมอมานะก็มีคนไปไถ่ถามอยากได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการรักษาเนื้อรักษาตัวอะไรเนี่ยเราเรามีความรู้อะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้จริงๆเนี่ยนะเข้าไปเลยเข้าไป กล้าออกความเห็นกล้าช่วยเขาแก้ปัญหากล้าที่จะ ไม่ พูดง่ายๆว่า กล้าเอาตัวเองเข้าไปช่วยคนอื่น คิดมันมันจะดีกว่าเอาตัวเองเข้าไปคิดปัญหาให้ตัวเองนะ เพราะว่าเวลาที่เราคิดแก้ปัญหาให้ตัวเองเนี่ยบางทีมันจะรู้สึกเหมือนกับทึบๆมันมันจะอยากให้ปัญหาเนี่ยหมดไปทันที มันจะอยากให้ใครสักคนเนี่ยนะเป็นซูเปอร์แมนมาช่วยเป่าฟิวแล้วก็ปัญหาหายไปเลย นี่ ถ้าแก้ปัญหาให้ตัวเองเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบนี้แต่ถ้าแก้ปัญหาให้คนอื่นเนี่ยบางทีมันจะมีความรู้สึกนะว่าเออใจมันเปิดกว้างก่อนมันมันเห็นใจเขาก่อนแล้วก็มีความรู้สึกอยากช่วยไอ้ความรู้สึกอยากช่วยความรู้สึกอยากจะขจัดปัดเป่าปัญหาให้คนอื่นเขาเนี่ยมันจะทำให้ ไอ้วิธีการคิดของเราเนี่ยนะมันมันเห็นแนวทาง มีความหลากหลายมากกว่ามันไม่กลัวผิดไม่กลัวพลาด นึกออกไหมเวลาที่เราจะช่วยใครเนี่ยถ้าช่วยได้เราก็ดีใจแต่ถ้าช่วยไม่ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องของเรานี่ธรรมชาตินิสัยคนจะมองกันอย่างนี้นะนี่ถ้าเราไปฝึกที่จะช่วยทุกวันฝึกที่จะหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่เป็น ประโยชน์ในตัวเราเนี่ยเอาไปเอาไปหยิบยื่นให้คนอื่นเขาเนี่ย ไหวพริบปฏิภาณมันจะออกมา ในแบบที่ไม่ต้องเค้นไม่ต้องบังคับแล้วไม่กลัวผิด คือถ้า เราให้คำแนะนำไม่ถูกเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ให้คำแนะนำที่ถูกต้องออกมาเอง อะไรแบบนี้พอคิดแบบนี้นะมันมันจะกล้าคิดแล้วปฏิภาณเนี่ยที่มันจะไหลลื่นเนี่ยมันก็ไหลลื่นออกมาจากความกล้าคิดนี่แหละแต่กล้าคิดอย่างเป็นประโยชน์นะไม่ใช่กล้าคิดแบบบ้าๆบอๆหรือว่าเนี่ยทุกวันนี้รายการโทรทัศน์เอาอะไรออกมาเนี่ยให้ให้กล้าแสดงออกกล้าทำอะไรกันแล้วเสร็จแล้วก็กล้ากันในแบบที่ มัน บางทีดู มันมันคือผมไม่ได้ดูทีวีนะแต่ว่าก็เห็นข่าวเนี่ยมันมันไม่ค่อยจะจรรโลงใจเท่าไหร่นะ ก็ถ้าเรากล้าที่จะช่วยคนอื่นกล้าคิดดีเนี่ยในที่สุดปฏิภาณมันมาเอง มันมันมาโดยที่ไม่ต้องไปเค้นนะแล้วก็มันจะเอ่อ เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเหมือนกับมันพัฒนาตัวของมันไปได้เรื่อยๆวันต่อวันแต่ต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆเป็นปีๆนะไม่ใช่แค่วันสองวันแล้วมันจะเห็นผลต้องทำให้ออกมาจากใจจริงๆปฏิภาณเนี่ยแหละมาจากตรงนี้แหละนะครับ นอกจากนั้นคือเอ่อ ก็ขอให้พิจารณานะในหลักการของอิทธิบาทสี่เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้อยู่แล้วว่าการที่เรามีฉันทะในเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งมีใจรักที่จะทำอะไรสักเรื่องหนึ่งแล้วก็ทำทำทำด้วยความขยันทุ่มสุดตัวให้กับมันนะมีจิตใจจดจ่อมีแต่สิ่งที่มันเป็นงานเนี่ยอยู่ในหัวของเราเนี่ยนะมันจะเกิดความหลากหลายมันจะเกิดการเห็นมันจะเกิดการเอ่อเห็นความแตกต่างนะแล้วก็สั่งสมประสบการณ์มากขึ้นมากขึ้นนี่ก็เป็นทางมาของปฏิภาณเช่นกันปฏิภาณมาจากการเห็นความแตกต่างและรู้ว่าจะจัดการแบบไหนนะให้เกิดผลอย่างไรอุปสรรคมาแบบนี้เราจะก้าวข้ามไปได้อย่างไรเนี่ยไอ้การที่เราเราอยู่กับงานอะไรมากๆสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เกิดปฏิภาณในงานนั้นๆไม่มีเลยที่ อยู่ๆปฏิภาณมันจะโผล่ขึ้นมาเองต่อให้เคยทำบุญในเรื่องของการมีปฏิภาณมากมาเนี่ยนะก็ไม่ไม่ได้ช่วยนะถ้าหากว่าใจของเราเนี่ยขาดประสบการณ์ ขาดการที่จะเข้าไปรู้เข้าไปเห็นอะไรมากๆนะถ้าถ้าขาดประสบการณ์อย่างเดียวเนี่ยปฏิภาณเนี่ยมันก็เป็นได้แค่ว่า คิดเลขเก่งบวกเลขเก่งอะไรแบบนั้นแต่ว่าจะไม่มีปฏิภาณในการแก้ปัญหาอย่างแท้จริงนะครับ นอกจาก นอกจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของการเจริญสติที่พระพุทธเจ้าตรัสนะว่าจะทำให้เกิดปฏิภาณได้ดีเนี่ยก็คือผู้ที่เจริญกายคตาสติอย่างเต็มที่ กายคตาสติหมายถึงว่าเรารู้ทุกลมหายใจเข้าออกเนี่ยรู้คือ เอ่อลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เรานึกได้เมื่อไหร่เนี่ยเราก็เฝ้าดูเฝ้าตามมันไปว่านี่กำลังเข้านี่กำลังออกนี่กำลังยาวนี่กำลังสั้นนอกจากนั้นก็ดูว่าอิริยาบถเคลื่อนไหวไปยังไงอยู่นะเอ่อรู้ทั่ว รู้เท่าทันไปในอาการของกายแล้วก็จะเกิดปฏิภาณขึ้นมาได้นี่เพราะอะไรเพราะว่าสติเนี่ยเมื่อเกิด ขึ้นต่อเนื่องแล้วนะในที่สุดเนี่ยมันก็จะเกิดความว่องไว มันมันจะลักษณะของจิตคุณภาพของจิตที่มีความว่องไวนะก็จะทำให้ ไม่ติดขัดเวลาที่จะคิดเวลาที่จะอ่าน คือมันจะเห็นทะลุมันจะมีความรู้สึกว่าจิตของเราเนี่ยนะเปิดกว้างก่อน ใจที่เปิดกว้างเนี่ยสำคัญมากเป็นด่านแรกของปฏิภาณเลยถ้าหากว่าใจปิดแคบเนี่ยไม่มีทางที่ปฏิภาณเกิดถ้าหากว่ากำลังตื่นเต้นถ้าหากว่ากำลังประหม่าเนี่ยไม่มีทางเลยที่ปฏิภาณมันจะมาแสดงตัวนะแต่ถ้าจิตใจเปิดกว้างนะแล้วมีความรับรู้อย่างต่อเนื่องมีสติอย่างต่อเนื่องนี่แหละตัวนี้แหละที่เป็นฐานที่เป็นที่ยืนของปฏิภาณนะครับ